สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าเรื่องคืนหลอน กับผมพรชัยนะครับ คืนนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความหวาดผวา ในสถานที่ที่เรามักจะไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจ หรือทำงานเงียบๆนั่นก็คือ ร้านกาแฟครับ แต่ถ้าเป็นร้านกาแฟยามดึก ที่ความเงียบงันอาจถูกแทรกด้วยเสียงปริศนาแหละครับ กับเรื่องราวสุดขนหัวลุกของร้านกาแฟยามดึก เสียงกระซิบจากโต๊ะว่าง วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ที่เคยประสบพบเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ในร้านกาแฟด้วยตัวเองครับ คุณน้ำหวานครับ สวัสดีครับคุณน้ำหวาน
สวัสดีค่ะพี่พรชัย สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ หวานยินดีมากค่ะที่ได้มาเล่าเรื่องของหวานให้ฟังวันนี้
คุณน้ำหวานครับ แค่ชื่อเรื่องก็ทำให้จินตนาการไปไกลแล้วนะครับ ร้านกาแฟยามดึก เสียงกระซิบจากโต๊ะว่าง มันมีอะไรพิเศษหรือน่ากลัวเกี่ยวกับร้านกาแฟนี้หรอครับ
คือเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วค่ะพี่พรชัย ตอนนั้นหวานทำงานเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ แล้วก็จะชอบไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟที่เปิดถึงเที่ยงคืนค่ะ เป็นร้านประจำของหวานเลยค่ะ
ร้านกาแฟอยู่แถวไหนครับ บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ร้านนี้อยู่ที่ย่านใจกลางเมืองเลยค่ะพี่พรชัย เป็นร้านไม่ใหญ่มาก ตกแต่งสวยงามน่านั่งค่ะ ปกติคนจะเยอะช่วงกลางวัน แต่พอตกกลางคืน โดยเฉพาะช่วงหลัง4 ทุ่มไปแล้วเนี่ย คนก็จะเริ่มน้อยลงค่ะ เหลือแต่ลูกค้าประจำไม่กี่คน แล้วก็พวกนักศึกษาที่มานั่งอ่านหนังสือค่ะ
แล้วคุณน้ำหวานได้สังเกตเห็นอะไรแปลกๆ ตั้งแต่ตอนแรกเลยไหมครับ
ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติเลยค่ะพี่พรชัย หวานก็ไปนั่งทำงานของหวานไปเรื่อยๆค่ะ แต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะพี่พรชัย ประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วค่ะ ลูกค้าก็เริ่มกลับกันเกือบหมดแล้วค่ะ เหลือแค่หวานกับน้องบาริสต้าสองคนเองค่ะ
แล้วตอนนั้นเป็นยังไงครับ
คือตอนนั้นในร้านมันเงียบมากเลยค่ะพี่พรชัย แล้วหวานก็ได้ยินเสียงแก้วกระทบกันค่ะ ดังมาจากโต๊ะมุมในสุดของร้าน
โต๊ะนั้นมีคนนั่งอยู่ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะพี่พรชัย โต๊ะนั้นว่างเปล่าสนิทค่ะ ไม่มีลูกค้าคนไหนนั่งอยู่เลยค่ะ หวานก็คิดว่าอาจจะเป็นเสียงน้องบาริสต้ากำลังเก็บแก้วอะไรหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้สนใจมากค่ะ แต่หลังจากวันนั้นนะคะพี่พรชัย หวานก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆจากโต๊ะนั้นอีกเรื่อยๆเลยค่ะ บางทีก็เป็นเสียงเหมือนมีคนลากเก้าอี้ค่ะ ทั้งๆที่ก็ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
คุณน้ำหวานได้ลองไปดูใกล้ๆบ้างไหมครับ
เคยค่ะพี่พรชัยหวานก็เดินไปดูใกล้ๆเลยค่ะแต่ก็ไม่เจออะไรเลยค่ะทุกอย่างก็ยังอยู่ที่เดิมเก้าอี้ก็อยู่ตรงตำแหน่งเดิมค่ะแต่หวานก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วค่ะจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์ที่ทำให้หวานขนลุกไปทั้งตัวเลยค่ะพี่พรชัย คืนนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ หวานนั่งทำงานอยู่คนเดียวในร้าน แล้วน้องบาริสต้าก็กำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะ แล้วจู่ๆนะคะพี่พรชัย หวานก็ได้ยินเสียงกระซิบค่ะ
เสียงกระซิบเลยเหรอครับ ดังแค่ไหนครับ
ดังแผ่วๆค่ะพี่พรชัย เหมือนมีคนกระซิบอยู่ข้างๆหูหวานเลยค่ะ เสียงมันมาจากโต๊ะมุมในสุดนั่นแหละค่ะ หวานขนลุกซู่เลยค่ะ หันไปมองที่โต๊ะทันทีแต่ก็ไม่มีใครอยู่เลยค่ะ ตอนแรกหวานก็คิดว่าตัวเองคงหูฝาดไปเองค่ะพี่พรชัย แต่เสียงนั้นมันดังชัดเจนมากค่ะ แล้วก็เป็นเสียงที่ฟังดูเศร้าๆค่ะ ไม่ใช่เสียงคนปกติเลยค่ะ
แล้วน้องบาริสต้าได้ยินด้วยไหมครับ
หวานก็เลยลองหันไปถามน้องบาริสต้าว่าได้ยินเสียงอะไรไหม แต่น้องเขาก็บอกว่าไม่ได้ยินค่ะ หวานก็เลยยิ่งรู้สึกหลอนเลยค่ะ หลังจากคืนนั้นนะคะพี่พรชัย หวานก็พยายามจะสังเกตโต๊ะมุมนั้นให้มากขึ้นค่ะ แล้วหวานก็สังเกตเห็นว่า บางทีน้ำแข็งในแก้วกาแฟที่วางทิ้งไว้บนโต๊ะนั้นน่ะ มันละลายเร็วกว่าปกติค่ะ เหมือนมีคนนั่งอยู่ตรงนั้นจริง ๆ แล้วก็กำลังดื่มกาแฟอยู่เลยค่ะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะพี่พรชัย บางทีหวานก็จะได้กลิ่นแปลกๆค่ะ เป็นกลิ่นเหมือนดอกไม้ไทยค่ะ หอมอ่อนๆ แต่ก็ปนกับกลิ่นอับๆนิดหน่อย ซึ่งในร้านก็ไม่มีดอกไม้กลิ่นแบบนั้นเลยค่ะ
กลิ่นดอกไม้ไทย แปลกนะครับ
ใช่ค่ะพี่พรชัย หวานก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้วค่ะ ก็เลยไปถามน้องบาริสต้าอีกคนนึงที่เป็นคนเก่าแก่ของร้าน ว่าเคยเจอเรื่องแปลกๆที่โต๊ะมุมนั้นไหม น้องบาริสต้าคนนั้นทำหน้าซีดเลยค่ะพี่พรชัย แล้วก็บอกว่าพี่หวานก็เจอเหมือนกันเหรอคะ แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวในอดีตของร้านเนี้ยให้ฟังค่ะ
เรื่องราวในอดีตเป็นยังไงครับ
น้องเขาเล่าว่าเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วค่ะพี่พรชัย ร้านกาแฟแห่งเนี้ยเคยเป็นร้านดอกไม้เก่ามาก่อน แล้วก็มีเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงคนนึงค่ะ เธอเป็นคนใจดีมากแล้วก็ชอบแต่งร้านด้วยดอกไม้ไทยๆค่ะ แต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะพี่พรชัย เธอป่วยหนักมาก แล้วก็เสียชีวิตลงที่ร้านนี่แหละค่ะ เสียชีวิตอยู่ที่โต๊ะมุมในสุดที่หวานเจอเรื่องแปลกๆนั่นแหละค่ะ น้องบาริสต้าบอกว่าหลังจากเหตุการณ์นั้น ก็มีคนเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆที่โต๊ะนั้นอยู่บ่อยๆค่ะ บางคนก็บอกว่าเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนั้น บางคนก็ได้ยินเสียงกระซิบเหมือนที่หวานได้ยินเลยค่ะ พอหวานได้ยินเรื่องนี้เท่านั้นแหละค่ะพี่พรชัย หวานก็ขนหัวลุกไปทั้งตัวเลยค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดที่หวานได้เจอ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแก้วกระทบกัน เสียงลากเก้าอี้ กลิ่นดอกไม้ไทย หรือแม้แต่แก้วที่น้ำแข็งละลายเร็วกว่าปกติ มันก็เลยยิ่งทำให้หวานเชื่อสนิทใจเลยค่ะว่าโต๊ะนั้นมีบางสิ่งสิงสถิตอยู่
แล้วคุณน้ำหวานทำยังไงต่อจากนั้นครับ
หลังจากวันนั้นหวานก็ไม่กล้านั่งที่โต๊ะมุมนั้นอีกเลยค่ะ ถ้าไปร้านก็จะพยายามเลือกนั่งที่อื่น แต่ก็ยังคงไปร้านนั้นอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นร้านประจำของหวาน แล้วก็ผูกพันกับน้องบาริสต้าที่ร้านด้วย แต่ทุกครั้งที่หวานไปที่ร้านตอนดึกๆ หวานก็จะรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองหวานอยู่ตลอดเวลา แล้วบางทีก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆอีกเหมือนกันค่ะ แต่หวานก็พยายามจะไม่สนใจ ประสบการณ์ครั้งนี้สอนให้หวานรู้เลยค่ะพี่พรชัยว่า บางทีสถานที่ที่เราคุ้นเคยอาจจะมีเรื่องราวที่เราไม่รู้ซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ทำให้หวานเชื่อเรื่องลี้ลับมากขึ้นเลยค่ะ
เป็นเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวและชวนคิดมากเลยนะครับคุณน้ำหวาน การที่ได้ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ในร้านกาแฟที่คุ้นเคย คงจะน่ากลัวมากจริง ๆ ครับ ต้องขอบคุณคุณน้ำหวานมากๆเลยนะครับ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ขนหัวลุกนี้ให้กับคุณผู้ฟังของเราในค่ำคืนนี้
ขอบคุณพี่พรชัยและคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ที่รับฟังเรื่องราวของหวานในวันนี้ หวังว่าเรื่องของหวานจะเป็นข้อคิดให้กับทุกคนได้นะคะ เวลาไปไหนมาไหนตอนกลางคืน ก็ขอให้สังเกตสิ่งรอบข้างกันให้ดีๆนะคะ
และสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเล่าเรื่องคืนหลอนในค่ำคืนนี้ หากคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์น่ากลัวในร้านกาแฟ ร้านอาหาร หรือสถานที่สาธารณะอื่น ๆ ที่คุณเคยไปเยือนในยามค่ำคืน อย่าลืมคอมเมนต์เล่าเรื่องของคุณใต้คลิปพอดแคสต์นี้ หรือหากเรื่องของคุณน่าสนใจ และอยากแบ่งปันประสบการณ์แบบเต็ม ๆ เรายินดีที่จะเชิญคุณมาสัมภาษณ์ออนไลน์ในรายการของเรานะครับ ส่งข้อความมาหาเราได้เลยครับ พวกเรายินดีรับฟังทุกเรื่องเล่าครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสุดหลอนในตอนต่อๆไป และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้รู้ทันทีที่มีตอนใหม่ๆออกมา คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมสังเกตโต๊ะว่างๆในร้านกาแฟยามดึกให้ดีๆ สวัสดีครับ